ตั๊กแตนชลดา ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังจากรุ่นน้อง จ๊ะนงผณี ออกมาไลฟ์สดเปิดศึกตัดขาด โกรธเกลียดจนน้ำตาคลอหลังจากนี้ไม่ขอยกมือไหว้ วงการเพลงลูกทุ่งร้อนระอุอย่างมาก หลังจากที่ ตั๊กแตนชลดา โพสต์เฟซบุ๊กเดือดฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่ง ทำเอาเหล่าชาวเน็ตต่างพุ่งเป้า คาดเดาไปยัง จ๊ะ นงผณีเอมวิทยวัฒน์ ซึ่งทางด้าน จ๊ะนงผณี นั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า จบนะคะ อักษรย่อจอ ไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะ ส่วนเรื่องแชทลับใครมีส่งมาเลย เพราะเจ้าตัวเอมเองก็ไม่เคยพูดถึงพี่เขาเลยค่ะ ไม่เคยเจอกันด้วยอย่าโยงอย่าพิมพ์สนุกกันไปค่ะ คนโดนโยงไม่สนุกด้วยจ้า ล่าสุด จ๊ะนงผณีเอม ได้เปิดใจไลฟ์สดเสียงสั่นน้ำตาคลอเดือดจนตัวสั่น พร้อมกับประกาศจะไม่ยกมือไหว้ตั๊กแตนชลดาเกลียดคือเกลียด โดยได้กล่าวว่า หนูจะไม่ยกมือไหว้เจอหน้ากันหนูก็จะไม่ไหว้หนูบอกตรงนี้เลยเพราะเราเกลียดกัน พี่ด่าลูกน้องหนูหนูไม่พูดพี่บอกหนูไปด่าลูกน้องพี่พี่ไปเอามาใครเป็นคนด่าไปเจอกันโหนกระแสเลย พร้อมชี้แจงหลักฐานไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแซงคิวร้องเพลงที่ไม่เป็นความจริง จนกระจ่างทั้งโซเชียล ภายหลังจากการไลฟ์สดจบลง ตั๊กแตนชลดา ได้เคลื่อนไหวทันทีหลังรุ่นน้อง จ๊ะนงผณี ประกาศตัดขาด ไม่ขอยกมือไหว้โดยเธอนั้นโพสต์ภาพมะละกอจากสวนภาคินบ้านหนองนกกระเรียน ตำบลหนองหอยนครราชสีมา บ้านของเธอเองท่ามกลางชาวเน็ตที่จอดรถทัวร์และเรียกร้องให้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นร้อนดังกล่าว